3 4แล้วกูก็แบกปุ๋ยไปถ้ากูแบกปุ๋ย25กระสอบไปกูตายแน่นะคิดดูนี่นะแล้วไอ้ความคิดอย่างเรากูแก่แล้วนะคิดในใจแล้วก็เลยเอาใส่กระเป๋าไป25 เม็ดก็ไปฉีดยาง แต่ผมมีเทคนิคนะครับอย่าไปเชื่อกันง่ายๆนะผมบอกว่าฉีดดินดินต้องเปียกถูกไหมเราพี่กำนันเนาะ ฉีดใบใบต้อง ปากใบต้องเปิดปากใบเปิดตอนไหนครับ แดดเริ่มส่องตอนเช้าๆอย่าให้แดดแก่หรือแดดแรง ตื่นมาปุ๊บฝนตกอย่างวันนี้แล้วใบเปิด ถูกแดดใบเปิดปุ๊บฉีดใบใบก็จะได้ปุ๋ยอันนี้ผมจบเกษตรมาต้องพูดแบบเกษตรเลยนะครับหนึ่ง ผมถามว่าดีขึ้นมาตรงไหน นะครับตอนนี้เฮียก็ไม่รู้หรอกผมแอบให้น้องที่เป็นด็อกเตอร์อยู่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ส่งเม็ดไปตรวจสอบแล้ว
โปรดทดสอบ
แกโกรธผมหรือเปล่า
ไม่โกรธครับ
ส่งไปแล้วพบว่า มีสารตัวหนึ่งช่วย เร่งให้ปุ๋ยบางตัวที่มันถูกกั้นไว้ในดินที่พืชกินไม่ได้ปล่อยออกมาได้เต็มที่มากขึ้น อันที่สอง1 เม็ดเทียบกับยูเรีย1/3กระสอบพบแล้ว แล้วอีกตัวหนึ่งก็คือกระตุ้นให้ปากใบเปิดมากขึ้นแล้วก็พืชสามารถดูดอาหารที่อยู่ในอากาศได้ดีขึ้นตอนนี้ฉีดยาไปแล้ว อีก3 วันเจอกัน ผมจะมาบอกว่ายามันเพิ่มหรือเปล่า เดี๋ยวผมจะเอาเงินที่ขายว่างวดหนึ่งประมาณ 4,700 บาทเนี่ย นับตั้งแต่นี้ต้นเป็นต้นไปอีก1 เดือนผมจะขายและจะโทรไปบอกแกว่า ไอ้ 4,000 กว่ามันเพิ่มเป็นกี่บาท แล้วที่เฮียแกบอกว่าเพิ่มจริงหรือเปล่าแต่ตรงนี้น่าสนใจตรงนี้ครับถ้ามันเป็นไปตามนวัตกรรมนาโนตอนนี้ผมศึกษาหลายตัวอยู่นะครับเสื้อผ้านาโนหรืออะไรนาโนก็แล้วแต่มันจะทำให้ส่วนที่เราจะใช้เล็กลงไป1 ล้านเท่า ระวังแบกปุ๋ยไปให้มันเปียกหกบางอย่างเด้อ น่ากลัว ถ้าเกิดว่ามันไปหกบางอย่างมันจะเป็นตำนานของสิ่งนั้นไปเลยเพราะจะหาไม่เจอเลยเนาะ <laughs> ผมก็เลยไปคุยอย่างนี้ไม่รู้จะขายได้หรือเปล่าประทานโทษแล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับเขาขายตอนนั้นว่าไอ้ครีมหน้าเด้งเนี่ยมันเด้งยังไงเลขา เราขโมยครีมหน้าเด้งเนี่ยไปทาที่อื่นดีไหม อยากจะทาตรงไหนดีล่ะคุณหมอ ผมก็แอบทามาตัวทั่วแถวๆนี้เราหน้ามันยังเด้งได้เราทาก้นไปแล้วพอเนาะ มันจะดีไหมเนาะไอ้คนขายเขาบอกโอ้ยคนหน้าก็อย่ามาใกล้ฉันเลยถ้าแกพูดอย่างนี้ฉันอาจจะขายอะไรไม่ได้เลยก็ได้ แล้วไอ้ครีมลดหน้าท้องเนาะ ผมก็เอ๊ะผมทามันจะนานไหมกว่าจะลดพี่กำนันเนาะผมเลยบอกว่าอย่างนี้ผมต้องเอาผ้าขาวม้าสัก3 ผืนมาเขียนเอวไว้เนาะ เอาให้หนาๆเวลาที่ทาไปกลัวมันหลุยไปถูกข้างล่าง เขากลัวอย่างอื่นมันลดด้วย เขาก็เลยไล่หนีครับว่าหัวหน้าอย่ามาใกล้ฉันเลย เดี๋ยวมันจะเพี้ยนไปใหญ่แล้ว เนาะ นาโนเนี่ยมันเล็กลงล้านเท่าเด้อ เลขา ปลัดอย่าลืมให้ถ้าเกิดว่านะครับถ้าเกิดว่าทะเลขาจะใช่ก็ระวังนะครับท่านนักพัฒก็ระวังเหมือนกันเนอะมันเล็กลงล่างเท่ามันส่องหาไม่เห็นเลยแหละ เนาะขนาดนี้ก็แย่อยู่เนาะ ไม่แน่ใจว่ามันขนาดไหน
ครับพี่แล้วก็มีการแอบเอาไปตรวจว่าจุลินทรีย์บอกว่าผมบอกว่านำเข้าจากแคนาดาอิสราเอลนะผมก็ไม่เชื่อเอาไปตรวจอีกปรากฏว่าไงครับ
อ้าว เพราะทุกอย่างที่โฆษณาในนี้ตอนแรกผมก็หมั่นไส้เนาะผมซื้อมานะผมลงขันกันซื้อก็ไม่เชื่อหรอกผมมีผู้ปกครองนิคม2 ท่านมีเจ้าหน้าที่อย่างผมอีก3 ท่าน เอาอย่างนี้ดีกว่าอย่าให้เขาหลอกได้ไปกระซิบกระซิบกันตอนเข้าห้องน้ำเนาะเอาอย่างนี้เราซื้อไปแพ็คหนึ่งไป อันนี้ไปฉีดนาอันนี้ไปฉีดมันอันนี้มีเมียเป็นนักวิทยาศาสตร์อยู่กระทรวงเกษตรเอาส่งไปตรวจด้วยอย่าให้ใครๆก็หลอกเพราะว่าถ้าเราไม่พูดเสร็จถ้าเกิดไปพูดชาวบ้านแล้วพอลิ้นเชื่อมันก็เหมือนผมไม่หลอกต่อถูกไหมไม่ได้ไม่ไปคุณต้องเอาเองก็ฉีดเลย นะครับและตอนนี้ลองไปแช่ลำมันดูแล้วเนาะ ปรากฏว่าตอนวันไถนะครับฝุ่นปุ๊บเลย ไม่สนใจแช่แล้วเสียบเลย เกือบ 100% แล้วก็ ฉีดวันนี้เอาไม้ปักไว้ ตื่นเช้ามาปุ๊บเกิดไม้
เขาเรียกว่าฉีดเช้ายาวเย็น ฉีดเช้าและยาวเย็นนะครับ
อย่างนั้นมันก็อาจจะเปลี่ยนวิธีใช้เลย
<laughs>
นะครับเราดูแล้วใครสนใจก็เรามาดูมีรายละเอียดใน
ครับ